กล่าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับ Nabdao เช่นเคย ดาวสิพามาเก็บหมากถั่วแล้วก็ไปก้นมันอยู่สวนเฮาเนาะ เดี๋ยวเป็นจังใดก็มาเลย นี่แม่นหมากถั่วเฮาเนาะ เฮาเป็นคนปลูกดอก แม่ปลูก เก็บไปตำเนาะ บ่ได้เก็บไปขายดอก มาเลย มาเลย มื้อนี้ก็ลงมากับแม่เช่นเคย หมากใดมาเฮ็ดแนวละบอกได้ยาย
หาหมากอ่อนมันเด้อ
เอาบ่นี่
มันแก่พอดีน่ะนะ
โอ้ย พอดีแล้วนี่
พอดีป่ะ
เอาหลายบ่
เอาพอดีกินนั่นแหละ เอาหลายไปกินบ่เบิด เอาขึ้นไปกับมันเหี่ยวถิ่มซื่อๆ เจ้าสิกินเบิดบ่เลย
มันเหี่ยวแล้วได้หมากถั่ว
มันจะหดน้ำมันเด้
มันขาดน้ำ
ถั่วธรรมชาติ ถั่วบ่ได้หดน้ำมัน
เหี่ยวไปเลย มีแต่แบบนี้
ถั่วมันเหี่ยวแดด
มีแต่แบบเหี่ยวแท้
มันแดด ถั่วบ่ได้หดน้ำ ถั่วขาดน้ำ พุ่นได้ซะ
ไป
พุ่นพุ่มเถอะ
พุ่นก็มีบ่ นี่นี่ พอดีกิน
บ่ได้หดน้ำมันสี่ห้ามื้อเลย ตอนแลงก่อนสิหดนะ บ่แม่นเอาแนวมันน่ะนะ <laughs> มันถั่วเหลนแม่นเอาแนวมัน
มีหลายอันอยู่เลย
หลายอันกะแม่นเอาหลาย อย่าปิดๆ มัน
เอาหลายแท้ อุ้ยอุ้ย
หาเอาหมากตัวขาวตัวน่ะ
เบิดละ เบิดละ
พุ่นเด้ เห็นนี่เลย พี่ พอแหละ เออ พอแล้วก็พอ
เดี๋ยวอีกติ
จะได้สิกินเบิดบ่
แล้ว
พอก็พอเลย ไปเลยบ่
ไปเลย ไป
เสียมเฮาได้ซะ
เออ ลืมเสียมแล้วบัดนี้ เอ้า
เสียมมันคือบ่เอาซะ สิเอาไปให้ขุด เอามือจกเอาบ่
ไป พูดนี่เนาะ มันเนาะ
พุ่น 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 มันแก้วเลย ขุดมันแก้วเลย เพราะมันต้นเลย
นี่มันแก้วอีก
โอ้ นี่เห็นแล้ว
ไป
นี่ คือบ่ลัดไปทางนี้
ไปทางไหน
นี่ ลงไปยังทางห้วย นี่ไปวิทย์นี่มันก็วิทย์แหละนี่ฮอดพุ่นมันก็เป็นเลย
โอ้ยจะงามเลย โอ้ยไปบ่ได้นะ
ไปได้วิทย์นี่ก็มันก็เป็น
ก็ไปก่อนจ้ะ
โอ้ย
เราก็มาหอดบอลคุดเป็นที่เฮียมห้อยเนาะ มา คุดกัน นี่พอดีมีบอลแตะเหวนี่ทีนี้มันเนาะ ไหน เดี๋ยวนี่เนาะโอ๊ย ไปคุดซ้ำ วายซับ ซับไปใช้เป็น ป้าอยู่ในคุณก็มีได้
คุณมันเป็นเด้อ
เป็น
จะไปซับมันนะ
เพื่อนคุณรักคุดของแม่อยู่ในนั้น แม่ปลูกเงินรักคุดมามุกกิน ป้าก็จีหัวเงาค่ะแค่
มันยังบริสุทธิ์อ่ะ
นี่ก็แม่นนี่
ขุดเอาเทือละหัวก้อนน่ะ
เดี๋ยว
มันยังบริสุทธิ์อ่ะ มันเกี่ยวยังคือหัวยาวแท้น่ะ
จาก
จะคือหัวมันต้นเนาะ คือไปจับ <laughs> คือไปจับ <laughs> เด้มันก็สิสุดแล้ว
สุดแล้ว นี่อีกหัวหนึ่งนะ ซับมันก็
หัวยาวอันนี้เนาะ
ยาวๆตัวนี้ก็ยาว
ไปซับหัวซับขุดกับมีแต่ซับ
ใช้บริษัท
เด้ทางขางมันน่ะซับเลย
บวกกิน
อ้าว หาขุดเอาแต่ตัวมันแตกนั่นแหละ
มันคืออะไรที่สุดเป็น อย่างนั้นบ่
เอาโลดหัวหน่อยกะ
น้อยเนาะ
นี่ได้ตัวมันแตก
ไปสิได้ บ่แม่นฮะอันนี้บ่
บ่มันนั่นแหละ ซับถิ่มทั่วในงาน เจ้าก็ฮือคุณกว่าพุ่น
ยังบ่ทันเฮือกันเนาะ ปาด
อ้าว ไปขุดจ่อๆนั่นน่ะมันก็ซับแล้ว
เอาหัวไปยัง
โบจะขุดมันต้นเด้มันหัว เตะลูกละงางอยู่ นี่มันสิหัวใหญ่เลย
เอาหัวไปยังเป็นคนน้อย กินแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาสีป้าให้แม่เขาขุดเนาะบัดนี้
เด้ นี่ตัวนี้ใหญ่นี่ ตัวนี้ใหญ่โลด
แต่แม่เขาขุดเนาะเดี๋ยว
เมื่อยบ่
เขาขุดนะมีแต่ซับ
นะข่อยสิขุดจ้ะ
เอาไป
ขุดช้าจัง
เบิ่งเฮาสิเบิ่งสไตล์การขุดของ ผู้เชี่ยวชาญเนาะ โอ้ขุดแน่นๆบ่
ขุดมัน จะหมดครับเด็กบ่
อ๋อหัวใหญ่แท้ปะนี่
โอ้ยสับมันต้นได้อันนี้
เอ้า
เอามันต้นนั่นมาที่เนาะ
มันต้นขึ้นมาอยู่นี่ เอ้า
มันเป็นหัวในนี่เนาะ
บ่แม่นนี่มันเป็นเครือมันอยู่นี่ บ่แม่นมันต้น
เบิ่ง
มันแก้วนี่นี่เครือมัน
แก้วตัวนี้นี่ตัวนี้มันต้นนี่ ซับมันนี่เลย
มันแมงเนาะ อันนี้มันต้นบ่นี่
มันต้นกัน โอ้โห ใหญ่เด้ตัวนี้เฮ้ย โอ้
โอ้ย โอ้ย ไอละ แม่สิขุดเอามันต้นมาเชื่อมก่อน เอามาเชื่อมกินอยู่ห้อง
มันอันนี้ ผู้ไปเอามันต้นให้ขุดกันจะกินนะ
นี่มันต้นไห้ติ
นี่แหละ โอ้โห นี่ใหญ่ โอ้ พอดีกิน
มา เออ
โอ้ ขุดไปถึงนี่อีกเลย
นี่อีกแล้ว จะว่าที่นี่กันยังอยู่บ่จัก เฮาขุดบ่เป็น
ขุดบ่อนเดียวได้สามหัวพุ้นเด้ บ่อยากไงเนาะหัวมันเนาะ
สี่หัวได้น่ะ มาอีก
นั่น ตัวนี้ก็มีอีกเลย มันบ่เบิดเด้ มันหัวบ่ใหญ่เนาะ มาเขี่ยเอาตัวมันเตะ
นี่เพิ่นว่าทีเด็ดเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นว่า ใหญ่บ่จ้ะเนี่ย
มันแก้วนี่หัวมันบ่ใหญ่ มันแก้วนี่เนาะ
มา มา เฮาสิขุดไหม
เจ้าขุดมันจะชับ
จักหัว
สามหัว
สามหัว มีอีกตีนนึงมันก็ มีนะ มา เฮาสิมาขุดหัวสุดท้ายแล้วเฮาก็สิขึ้นเมือแล้ว แล้วเฮาสิได้ลงเมือสอนแล้วบ้าน ขุดลงไปบ่เห็นรถ
ค่อยๆ เด้อ ชับมัน ขุดเบิ่งออกข้างนอกมันพุ่น
เกิดขึ้นมาเถอะ นี่ นี่ตรงนี้นี่ ป้ายาวเลย นี่จับ
อันนี้มันอันนี้คือเบา
ใหญ่อยู่ด้วยนี่ สามหัว เบิดแล้วบ่
ยัง พอแล้วไปหลายๆเลยกินบ่เบิดหรอก
นี่นะ พอบ่
พอแล้วกินบ่เบิดหรอกมักหลายนี่กะ
ไปสิ
นี่
เดี๋ยวเราสิ ได้ปิดคลิปแล้วเนาะประมาณเราก็ได้หลายแล้ว
มันในกระตามาเพิ่นเบิ่งบ่
เดี๋ยวเราก็ สิลาพ่อลาแม่ลาพี่ลาน้องไปเปิดเพียงแต่เท่านี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเราสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ว่าการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ประจำวันของเรานี่เป็นแนวใดเนาะโดยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี อ๋อ